Cyber Attack ตอน ภารกิจสุดท้าย ใกล้จบภารกิจแล้วหรือเนี่ย จะเห็นว่าโลกอินเทอร์เน็ตนอกจากความบันเทิงก็มีเรื่องให้รู้และระวังเยอะเลย แต่เราสร้างภูมิคุ้มกันได้ ด้วย Digital Literacy นั่นคือทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดย Digital Literacy ประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตในระดับพื้นฐาน สอง ความเข้าใจเนื้อหาที่มาจากอินเทอร์เน็ตเพื่อวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ สาม ทักษะการสร้างข้อมูลหรือเผยแพร่สื่ออย่างสร้างสรรค์บนอินเทอร์เน็ต และ สี่ การเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ใช้งาน เอาล่ะ หลังจากเข้าใจ Digital Literacy แล้ว เรามาลองทำแบบทดสอบความเข้าใจกันเถอะ ข้อ หนึ่ง ข้อใดไม่ถือเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย สรพงษ์ถ่ายรูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชวนเพื่อน จีจี้โฆษณาครีมเกินจริง เต๋านำเข้าและเผยแพร่ภาพอนาจารลงโซเชียลมีเดีย จอร์จฝึกเล่นเกม สิบ ชั่วโมงเพื่อลงแข่ง e-สปอร์ต คำตอบก็คือ จอร์จฝึกเล่นเกม สิบ ชั่วโมงเพื่อลงแข่ง e-สปอร์ต แต่ว่าอย่าลืมแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ข้อ สอง การกระทำไหนของดาวถือเป็นการ cyberbullying ไลฟ์ขู่บอกเลิกจอร์จลงรูปที่สร้างความอับอายแก่เดีย ปลอมโซเชียลมีเดียอ้อมไประรานคนอื่น ถูกทุกข้อ คำตอบก็คือ ทุกข้อเข้าข่ายระรานทางไซเบอร์ทั้งสิ้น อย่าหาทำนะครับ ข้อ สาม รูปถ่ายใบไหนของมิตรที่ปลอดภัยจากการถูกสวมรอย ปกพาสปอร์ตตาครุฑ ใบจองโทรศัพท์รุ่นล่าสุด บัตรนักศึกษาปริญญาโทที่เพิ่งสมัครเรียน รูปถ่ายหน้าบัตรประชาชน คำตอบก็คือ ปกพาสปอร์ตตาครุฑนั่นเอง เนื่องจากหน้าปกไม่มีข้อมูลส่วนตัวใดๆ ข้อ สี่ มีญาติที่ไม่หวังดีมาขอยืมบัญชีลุงปัญญาพักเงิน มิตรจะแก้ปัญหาให้พ่ออย่างไร ขอส่วนแบ่งจากเงินนั้น ใช้บัญชีมิตรแทน บอกให้ไปขอคนอื่น บอกลุงปัญญาว่าหากเงินที่โอนเข้ามาได้มาโดยการกระทำผิด ลุงปัญญาจะมีโทษร่วม คำตอบก็คือ บอกลุงปัญญาว่าหากเงินที่โอนเข้ามาได้มาโดยการกระทำผิด ลุงปัญญาจะมีโทษร่วม คนมักไม่รู้ว่าหากตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโกง ก็จะไม่เป็นไร แต่ที่จริงแล้วมีโทษในฐานะผู้กระทำความผิดร่วม และข้อสุดท้าย เดียกลัวแม่ยุพินซื้อครีมไม่มีคุณภาพจากแม่ค้าออนไลน์อีก เดียควรทำยังไง ห้ามแม่ใช้โทรศัพท์อีก พาแม่ไปทำบุญให้สวยจากข้างใน สอนแม่ตรวจสอบออยจากเว็บไซต์ ให้แม่กวนครีมเอง คำตอบก็คือ สอนแม่ตรวจสอบอย.จากเว็บไซต์ น้องเดียควรแนะนำให้แม่ยุพิน ใช้เทคโนโลยีตรวจสอบกลลวงออนไลน์ด้วยตัวเอง โดยการสืบค้นว่าของที่จะสั่งมีอย.ถูกต้องหรือไม่จากเว็บไซต์อย.เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย ถ้าได้เต็มแล้วก็สุดยอดไปเลย เอ็ดด้าหวังว่าทุกคนจะท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ไม่ตกเป็นเหยื่อทางไซเบอร์นะครับ บ๊ายบาย